แล้วคนฟังแล้วบอกเฮ้ยมันจะจริงหรือ มันจะจริงหรือไม่จริงมันก็อย่างที่เราบอกว่าแล้วแต่วิจารณญาณของท่านผู้ชมในแต่ละความคิดในแต่ละความเชื่อ แต่เท่าที่ผ่านมาเราเชิญคุณเอ๋ สแกนกรรมหรือว่าอาจารย์เอ๋ที่เคยมาออกในรายการของเราสวัสดีครับอาจารย์เอ๋สแกนกรรมครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์เอ๋ครับฟังมาตั้งแต่ต้น เชื่อไหม
เชื่อค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในเรื่องของกฎแห่งกรรมอยู่แล้ว
นะครับ
ค่ะ แล้วก็เวลาสแกนกรรมคนน่ะ เราจะรู้ว่าเขาติดกรรมอะไร แล้วก็ให้เขาไปทำบุญเพื่อที่จะมาแก้ไขในปัจจุบัน เพื่อที่ทำให้ชีวิตเขาดี ทั้งๆที่เขาก็อาจจะยังไม่ได้ป่วย แต่กรณีนี้คือเขาป่วย ผลบุญที่ทุกคนทำมันส่งผลถึงเขา
อาจารย์เอ๋เดินเข้ามาแล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
สิ่งแรกที่ผมเห็นก็คือสายตาของอาจารย์เอ๋ มองมาที่ต้น
ค่ะ
แล้วมองแบบนี้ครับ
<chuckles>
มองแบบพินิจพิเคราะห์มาก เห็นอะไรในตัวเขาเหรอฮะ
คือมันไปเห็นก่อนที่จะพูดถึงดาบอะค่ะ คือเห็นเรื่องของพระเจ้าตากก็คือเขาเป็นทหารของพระเจ้าตาก
ทำไมครับ
ได้อยู่แบบใกล้ชิดนะคะ ก็คือเห็นในอดีตชาติที่เขาเคยเกิดเป็นทหารเอกของพระเจ้าตากสินมหาราช
เห็นเขาเลยเหรอฮะที่มองที่เข้ามาถึงว่า
ค่ะ ค่ะ คนที่มีรูปร่างแบบนี้ค่ะ มันจะต่างกับของพระนเรศวร เพราะเราสแกนจนเราชินแล้วค่ะ ที่เราจะเห็น ว่ารูปร่างแบบนี้ของพระนเรศวร รูปร่างแบบล่ำบึก
แบบนี้
ค่ะ เตี้ยแบบมันจะไม่สูงมากของ รูปร่างคนที่เป็นของพระนเรศวรเนี่ย จะสันทัดนิดหนึ่ง จะผอมแต่กล้ามจะเป็นมัดๆ แต่ถ้าเป็นของพระเจ้าตากสิน จะค่อนข้างล่ำ แล้วเพราะว่าเรา
แบบนี้เลย
ดูกรรมคนที่ว่าในอดีตชาติเป็นอะไรเงี้ยค่ะ เราจะ ชินกับการที่เราจะเห็นภาพ จนเราถือว่าเป็นเรื่องปกติของเรา
อาจารย์เอมาถึงก็เห็นเลยว่าคนนี้ ก่อนที่จะรู้เรื่องดาบของพระเจ้าตากด้วยซ้ำไปใช่ไหมฮะ
ค่ะ เห็นก็ตามจิตเขาไปที่เขาเล่าอะค่ะ เพราะว่าคนเราอะค่ะ หลังจากที่เราป่วยร่างเราเสียหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันทนไม่ไหวอะค่ะ มันก็จะต้องถูกดีดออก แต่ด้วยความที่เขายังไม่หมด อายุไข บุญก็จะต้องไล่ตามบี้ให้ดึงกลับอย่างเดียว
อ๋อเหรอฮะ
แต่ถ้าหมดอายุไขยังไงก็ไม่กลับ เพราะว่าเพิ่งเจอกับหลานชาย ที่พญายมบอกว่าหลานชายจะหมดอายุไข แล้วเขาก็ประสบอุบัติเหตุวันที่31
หลานชายของอาจารย์เอ๋นะครับอ๋อ
ใช่ค่ะแล้วเขาก็เป็นวิญญาณมาบอกว่าน้าเข้าร่างก็ไม่ได้มันเจ็บ แล้วเราก็เลยพยายามที่จะปฏิบัติสวดมนต์เพื่อจะให้เขา ไปดี แล้วก็ทางโรงพยาบาลก็บอกว่าหลาน หยุดหายใจแล้ว
อาจารย์เอ๋พูดก่อนเลยนะฮะ
พูดก่อนค่ะ พูดทุกอย่างว่า เหตุการณ์นี้คือ คนเราอะค่ะ ถ้ามันถึงเวลาหมดอายุไขยังไงก็ต่อไม่ได้ แต่ถ้าชะตาขาดต่อได้ มันสามารถเอาบุญเข้าไป
อ๋อมันต่างกันยังไงฮะชะตาขาดกับหมดอายุขัย
ชะตาขาดเนี่ยต่อได้คือทำบุญหนุนไปส่งไปให้อย่างเงี้ยค่ะเขาจะเกาะกระแสบุญกลับมาที่ล่าง
มัน อ๋อแต่ถ้าหมดอายุขัยบางคนต้องบอกว่าชะตาขาดแล้วจบแล้ว
ต่อ
ตายแน่
ชะตาขาดนี่มันต่อได้เพราะเคยถามหลวงพ่อจรัญนะคะว่า เรามีความสงสัยว่าชะตาขาดกับหมดอายุขัยนี่คืออะไรชะตาขาดก็คือสามารถที่จะมีคนทัก หน้าดำนะไปทำบุญสิทำไมรู้สึกแบบเหมือนทักอยู่3 รอบนะคะถ้าไม่ไปทำเวลาชะตาขาด ไม่ทำบุญพอมันหมดอายุขัยก็คือมันจบงานเลย
เพราะฉะนั้นกรณีของต้นนี้คือ
ยังไม่หมดอายุขัย
ยังไม่หมดอายุขัย แล้วก็ไม่ชะตาขาดด้วยหรือ
ค่ะอันนี้ชะตาขาด
อ๋อ
ชะตาขาดค่ะแต่ไม่หมดอายุขัยคือสามารถที่จะมีคนมาช่วยด้วยแรงบุญในอดีตชาติก็ดีปัจจุบันก็ดีที่เขาได้มีญาติพี่น้องที่ดี ได้ส่งบุญไปให้เขาก็เลยเกาะกระแสบุญนั้นกลับร่าง